ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับทอสสะพานปูนอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ เข้าตอกคือเก่า 300 บาทครับ แต่ว่าถ้าสั่งคู่เดียว 350 เพราะว่าเจ้าเสียค่าส่งนำ อันนี้กับพ่อใหญ่ภีครับ พ่อผู้เฮ็ดตอกคือเก่าล่ะ ตอกดาบครับ บ่แม่นตอกธรรมดา ตอกดาบ ตอกดาบข้างละสี่เสียงครับ รวมแล้วก็เป็นแปดเสียง เอามารวมกันอีกก็เป็นเก้าเสียงครับ ฟังเบิ่งอะไรครับ เสียงก้อมๆ บ่ต้องสั่นแฮงครับ สั่นค่อยๆ เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือเซียนแล้ว แล้วแต่ครับ บ่ต้องใส่ข้อมือหยังดอก เฮ็ดง่ายๆครับ ว่าสั่นแล้วเห็นบ่ครับ กระรอกปีนหลังคาเลย สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 09 เอ้ย บ่แม่น บ่แม่น 0645646495 เบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ในรายละเอียดคลิปเด้อครับ เอาไปลองเบิ่งก็ได้ครับ คู่เดียว 300 รวมค่าส่งนำก็ 350 ครับผม บ่ออกนี่ บ่ออกให้เอาค้อนมาตีตะปูโลด บ่เล่นนะครับ บ่เล่น <laughs> ออกบ่ออกนี่ต้องสั่นดูๆนะครับ หม่องใดมีหนูมันก็สิออกอยู่นะครับ ถ้าสิให้ผมรับประกันก็หาว่าผมโม้อีก ไปหาลองเบิ่งเองโลดครับ เอา ถ้าคนบ่ค่อยไปนี่มันบ่ค่อยออกอีหลี หนูจะเป็นอิหยัง ช่วงกลับมาแต่ไปเฮ็ดงานใหม่ๆนี่ แต่กี้ก็สั่นดูเด้ผม พอกลับมาแต่เฮ็ดงานใหม่ๆนี่ ไปสั่นมิดซีรีส์แหม หนูว่ามันบ่ได้สั่นดู มันก็บ่ออกคือกันตั๊วนี่ แต่ว่าหลังมัน 3-4 มื้อก็ออกคือเก่า เจ้าของนั่นจับเสียงตอกบ่ได้ ยามสั่น ครับ แค่นี้แหละครับ